ถ้าต้องให้เลือกระหว่างรักคนที่เรารักกับ รักคนที่เขารักเรา คุณจะเลือกใครคะ แต่สำหรับ LADYMAY นะ ไม่เลือกสักคน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คนที่เขารักเราแต่เราไม่ได้รักเขา ก็จบ เราไม่จำเป็นจะต้องไป รักคนที่เขารักเราแต่เราไม่ได้รักมันทรมานกันเกินไป คนนั้นก็ อยากได้ความรักจากเราแต่เราทำให้เขาไม่ได้บางทีก็ต้องเฟกอะหรือ เราจะต้อง รักคนที่เขาไม่ได้รักเรา นั่นหมายความว่า เราต้องพยายามทุกอย่างเพื่อเขา ให้เขาแฮปปี้มีความสุข มัน แฮปปี้ตรงไหนอะการที่เราต้องพยายาม ทำทุกอย่าง เพราะว่าเรารักเขาแต่เขาไม่ได้รักเรา ดังนั้นสิ่งที่มันจะดีที่สุดคือเขารักเราและเรารักเขา ก็คือที่สุด และจริงๆแล้วมันไม่ควรจะโฟกัสแค่2 choice ในชีวิต ชีวิตเรามีทางเลือกอีกมากมาย เรามีสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีงามงดงามมากกว่านี้ มีทางเลือกมากกว่านี้ ทำไมต้องหยุดแค่2 choice ทำไมต้องเลือกคนที่รักเรา หรือต้องเลือกคนที่เรารักเขา ทำไม บางคนบอกว่าก็เลือกคนที่เขารักเราสิ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่า เขาจะทุ่มเทเพื่อเรา แล้วฝั่งเขาล่ะ ที่ได้ความรักจอมปลอมจากเราล่ะ ความรักไม่ใช่เรื่องความดีที่เราจะมีให้กัน แต่มันคือเคมี มันคือสิ่งที่ ทั้งสองคนจูนปรับเข้าหากัน และมันใช่สำหรับกันและกัน จงรักคนที่รักเราและเรารักเขาแบบพอดี ดีกว่า ถ้าในเรื่องจิตวิญญาณนั่นหมายความว่า เขาและเราแมทช์กัน พลังงานแมทช์กัน พลังงานคู่กัน และมันสบาย ถ้าเราอยู่กับคนที่เรารักเขาและเขารักเรา มันสบาย จิตวิญญาณภายใน และตัวเราเองก็ไม่เฟก มันไม่หลอกตัวเอง ใครที่เราอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจ เป็นตัวเอง แฮปปี้ มีความสุข อยากแสดงออก และเขาก็เป็นตัวเองอย่างที่เขาต้องการ มันแฮปปี้อะ เลิกหลอกตัวเอง จงกลับเข้าสู่ภายในตัวเอง และ เห็นคุณค่าตัวเอง ว่าเราคู่ควรกับคนที่เรารักเขา และเขาก็รักเรา ถ้าไม่มีอยู่คนเดียว ทำไมต้องทุกข์ทน ทำไมต้องไปรักคนที่เขาไม่ได้รักเรา หรือทำไมต้องไปเฟกอยู่กับคนที่ เราไม่ได้รัก มันมีทางเลือกมากกว่านี้จ้ะ ไม่จำเป็นต้องทนกับสองทางเลือกนี้ค่ะสำหรับ LADYMAY นะ ไม่เอาสักคน โอเคป่ะ อาจจะดูแรงหน่อย แต่มันคือความจริง ของชีวิตเราไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้น ที่จะต้องทนอยู่กับอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ชอบ หรือเราไม่มีเวลามากนักที่จะต้องทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขาไม่ได้รักเรา จบนะ
ชอบไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม LADYMAY ดีวีนัสนะคะ ครูสอนให้คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งในระดับจิตนะคะ สอนให้คุณมั่งคั่งในทุกๆด้านในเรื่องของ mindset ความคิดในเรื่องการเงินค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ